That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า VIVO Y เก้าห้า นะครับผม ก็คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ เป็นการจัดให้ตามคำขอครับ ก็จะนำมาเล่นเกม ROV แพทใหม่เนาะ แล้วก็ พับ จี Mobile แพทใหม่ให้ดู ก็คลิปนี้ขอทำเป็น ROV ก่อนเนาะ แล้วก็คลิปหน้าค่อยดู พับ จี แล้วกัน ก็สำหรับเจ้า VIVO Y เก้าห้า นะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นจอที่เป็นหยดน้ำ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น เฉดสีเนาะ สีม่วงไล่มาแดง กล้องหลังคู่นะครับ มีสแกนลายนิ้วมือ ก็แน่นอนครับผม โดยเงื่อนไขเดิม ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ ของ ดี แท็ก โปร สี่ เมก ไม่ลด speed เป็นโปรรายเดือนนะครับ ก็น่าจะเป็นโปรพื้นฐานที่หลายๆคนใช้กันเนาะ แสงหน้าจอเปิดระดับกลางครับผม เปิดโหมดเกม โอเค พร้อมแล้วเริ่มเลย ก็จะมีเป็นผู้ช่วยจัดการเกมของเขาเนาะ ซี พี ยู จะเป็นของ Snapdragon สี่สามเก้า นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นไอคอนการบล็อกโทรศัพท์ หน้าจอการแสดงผลนะครับ ก็เต็มทุกสัดส่วน ตรงส่วนเว้าส่วนโค้งก็เข้าได้สวยงามครับ ในส่วนของตั้งค่านะครับผม ผมเปิดสุดหมดเนาะ ก็มีแค่ภาพ เอช ดี นะครับ จะยังไม่มีโหมด frame rate สูง อ่า พร้อมแล้วเริ่มเลย ช่วงหน้าตัวละครนะครับ feeling ในการ touch ค่อนข้างลื่นเลยครับผม ลื่นติดนิ้วมาก ฟิวฟิว มุมมองด้านข้างนะครับ ตำแหน่งลำโพงก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ดูด้านข้างครับการไล่เฉดสีเนาะ ด้านข้างก็ไล่ให้นะครับไม่ใช่เฉพาะฝาหลัง ม่วงไล่ขึ้นมาชมพูแล้วก็แดง สวยครับดีไซน์สวย ตาม คล้ายๆแฟชั่นไปเลยเนาะโทรศัพท์มือถือเราทุกวันนี้ ก็โอเคเดี๋ยวสเปคเต็มผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก็ขออนุญาตทบทวนสเปคคร่าวๆเนาะเจ้า VIVO Y เก้าห้า นะครับราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาพร้อมกับจอ เป็นจอขนาด หกจุดสองสาม เนาะความละเอียด HD Plus ซี พี ยู ก็จะเป็นของ Snapdragon สี่สามเก้า นะครับเป็น แปด แกน วิ่ง หนึ่งจุดเก้าห้า แล้วก็แรมให้มา สี่ รอมให้มา หกสิบสี่ นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ให้มาขนาดใหญ่ครับผม สี่พันสามสิบ มิลลิแอมป์แต่ว่ายังไม่มีชาร์จเร็วเนาะ ก็เป็น ห้าโวลต์ สอง แอมป์ปกติทั่วไป สวยงามใช้ได้ครับ ของเราเต็มร้อยแล้ว โอเคครับผมเกิดทันเพื่อนๆอยู่นะครับ ก็ frame rate นะครับจะอยู่ที่ อ่าเมื่อกี้ลงลงมานิดนึงอยู่ที่ สามสิบ นะครับก็โอเคเช่นเคยเดี๋ยวผมซูมเป็นจอเล็กให้แล้วกันเนาะ ก็ลองสังเกตดูได้นะครับผม ก็ย้ำเนาะอย่าดูเนื้อหาในการเล่นนะครับอันนี้ย้ำเกือบทุกคลิปเลย อยากให้ดูความลื่นไหลของกราฟงกราฟิก
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมซูมเป็นจอเล็กให้นะครับ frame rate อุ้ยโดนลุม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  ไม่มาช่วยกันเลย
Let's fight for a better future. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
To victory. Crumble!
Explosive! Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ช่วงอก็ค่อนข้างนิ่งอยู่นะครับ หรือว่าผมมองไม่ทันก็ไม่รู้ เห็นนิ่งอยู่ที่ สามสิบ อยู่นะ อไม่เยอะ
Let's fight for a better future.
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. Attack!
Rally to me.
Shut down.
โอ้ ไม่พ้นครับผม นิ่งๆครับ frame rate ค่อนข้างนิ่งใช้ได้เลยครับ พอเล่นมาจริงๆแล้ว
Ultimate.
อ่ามีสะดุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลื่นมาก ช่วงหน้านี้ มีสะดุดให้เห็นครับเมื่อกี้ ตึกตึกตึกบ้าง
Enemy dominating.
To victory.
Your tower has been destroyed.
ว้า
An enemy has been defeated.
Victory is for the bold.
Your tower has been destroyed. Bloodbath.
Let's fight for a better future.
Retreat! Attack! An ally has been defeated. Shut down! An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่รอดครับผม
You have been defeated.
ก็ frame rate มีวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แต่ว่าระหว่างเล่นช่วงที่ออหนักๆก็มีสะดุดให้เห็นนะครับ มีตึกๆบ้าง อาจจะไม่ได้ลื่นจ๋าเลยนะครับ แต่ก็พอเล่นได้ครับ อาจไม่ พอเล่นได้นิดนึง
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม หาคลิปตีให้ครับ ช่วงหน้าโหลดนะครับ
Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I can't get to you, I like the chase, and you like it too. I just in love with the idea of you, 'cause I cross a million seas. Would you do that
ก็โอเคครับ ขออนุญาตสรุปแล้วกันเนาะ ROV แพทใหม่บน VIVO Y เก้าห้า ก็โอเคครับ เล่นได้ในระดับหนึ่ง ตัวนี้ผมปรับสูงสุดนะครับ ช่วงหน้าออหลายๆตัวก็มีสะดุดบ้างนะครับ ตึกตึกตึกบ้าง อาจจะไม่ได้ smooth จีเลย ถ้า frame rate ถามถึง frame rate frame rate ก็ถ้าวิ่งอยู่คนเดียวครับ นิ่งอยู่ที่ สามสิบ ตลอดเลย แต่ถ้าช่วงออก็มีร่วงลงมาให้เห็นบ้างนะครับ เท่าที่มองเห็นก็มี ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด บ้างครับผม ก็โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันเนาะ ถ้าข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดตกหล่นอะไรผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ